แม่ผมกลับมาแล้ว นี่ดูสิแม่พาใครมาด้วยนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ นี่มันอะไรกันอ่ะพี่ทาม แก้มแก้มทำอะไรผิดเหรอ
ที่แม่ แม่เป็นอะไรของแม่เนี่ย ให้มาสาดน้ำใส่แก้มเขาทำไม แก้มอ่ะเขาเป็นแฟนผมนะ
ก็เพราะแบบนี้ไง แม่ถึงสาดน้ำใส่มันอะ ให้มันตื่นจากความฝันสักที
เออพี่ทาม แม่พี่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เข้าใจอะไรแก้มผิดไหมอ่ะแก้มยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไม่พูดอะดีแล้ว คนอย่างแกมีอะไรดี วันๆก็กอดแต่ผู้ชาย แถมผ่านผู้ชายมานับไม่ถ้วน ยังมีลูกติดอีก
คุณป้าคะ ถ้าคุณป้ายังไม่รู้จักหนูดีพอเนี่ยก่อนจะพูดอะไรเนี่ยช่วยคิดหน่อยนะคะ
แม่ แม่ชักจะเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วอะ ใช่แก้มเขาเคยมีลูกเคยมีสามีมาก่อน แต่แก้มเขาไม่เคยขอเงินผมเลยนะครับ ของที่แก้มใช้ทุกอย่างอะ เขาเป็นคนซื้อเองหมดเลยอะ
แกไม่ต้องแก้ตัวแทนมันเลย ผ่านผู้ชายมาตั้งเยอะ ติดโรคหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าโรคมันติดแกล่ะ ลูกติดอีกทำไม อยากเลี้ยงลูกมันได้ใช่ไหม
คุณป้าคะสติสตินิดนึงค่ะ ลูกของหนูเนี่ยหนูเลี้ยงเองได้หนูคงไม่ลำบากให้คุณป้ามาเลี้ยงลูกให้หนูหรอกนะคะ แล้วคุณป้าเนี่ยรู้ได้ยังไงคะว่าหนูผ่านผู้ชายมาเยอะอะ หรือว่า คุณป้าอยู่ใต้เตียงของหนูคะ
อืมอีนี่
เฮ้ยพอ แม่ แม่อะไรของแม่เนี่ย ผมพาแก้มมาเพื่อที่จะให้แม่รู้จักนะครับ ไม่ได้พามาเพื่อทะเลาะกันแบบนี้ ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วอะ ว่าแก้มเขาเคยมีลูกเคยมีสามี แล้วมันทำไมอะครับ ในเมื่อคนมันไม่ใช่อะ ก็แค่เลิกลากันไป แล้วทำไมอะแม่ แก้มเขาไม่มีสิทธิ์คบคนใหม่เลยเหรอ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะแม่ ผมคบกับแก้ม ไม่ได้คบที่อดีตของเขา แม่จะเดือดร้อนทำไม
นี่ทามฉันเป็นแม่แกนะ แกเห็นอีกะหรี่ที่มีลูกติดนี่ก็แม่กันเหรอ แม่บอกไม่ได้ก็ไม่ได้สิ
ป้า ป้าว่าใครกะหรี่ ป้าอย่าเอาอาชีพของตัวเองเนี่ยมาว่าคนอื่นแบบนี้สิคะ
แก้ม พูดอะไรของแก้มเนี่ย นี่แม่พี่นะ
แล้วแม่พี่เป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาว่าคนอื่นแบบนี้ล่ะ
น้อย แกดูมาสิ นี่ขนาดเพิ่งเข้ามาอยู่ในบ้านนะ ยังทะเลาะกันบ้านแทบแตกแล้วถ้ามาอยู่ด้วยกันล่ะ มาทางไหนออกไปทางนั้นเลย
ป้า หนูคบกับลูกชายของป้า หนูไม่ได้คบกับป้าซะหน่อยแล้วทำไมหนูต้องมาฟังป้าด้วยอ่ะ ขนาดลูกชายของป้าเนี่ยยังต้องฟังหนูเลย ป้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
ฉันเป็นรุ่นแม่แกนะ ไม่ใช่เพื่อนเล่นแก เป็นยังไง โดนตบสักทีสองทีเป็นยังไงล่ะ
แม่พี่เป็นคนเริ่มก่อนเองนะ ป้าเริ่มก่อนเองนะ อย่าหาว่าหนูไม่เตือน
แก้ม แก้มตบแม่พี่ทำไมอ่ะ แม่เขาแก่แล้วนะ
แก่แล้วยังไงแก่แล้วตบใครแบบนี้ก็ได้เหรอ แก้มเองก็เจ็บเป็นเหมือนกันนะ มีความรู้สึก
ไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ๊ยหยุดหยุดหยุด นี่ อะไรกันเนี่ยฮะ นี่ก็แม่นี่ก็เมีย ตบกันเป็นเด็กๆไม่ได้
ทาม ถ้าทามอย่างนี้เข้าบ้านมันต้องมาเรียกว่าแม่
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ไปอยู่บ้านแก้มก็ได้ แก้มไม่ถือ
ดู ดู
เอ้ยพอแม่พอ นี่แม่ แม่ไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาเหรอ ผมจะคบกับใครก็ไม่ได้ ผมโตแล้วนะแม่
แกจะเอาผู้หญิงแบบไหน ยังไงแม่ไม่เคยว่าแต่ไม่ใช่อีนี่ แกไม่อายแต่แม่อาย ที่มีสหายแบบนี้
นี่พี่อยู่คุยกับแม่พี่ไปเลยนะ สภาพแบบเนี้ย ควรพาไปรักษา ขืนแก้มอยู่นานกว่านี้นะแก้มเป็นบ้าแน่ พี่อะอยู่คุยกับแม่พี่ไปเลยนะแก้มจะไปรอที่บ้าน ส่วนป้า ทำใจดีๆไว้นะคะอย่าอกแตกตายซะก่อน
มันยั่วแม่เห็นไหม
ถ้ายังไม่ยอมจบเนี่ยจะนัดมาตบอีกรอบก็ได้นะ ลูกกูก็ไม่เอาละส่วนแม่กูก็ได้ตบละ กูกลับ ส่วนพี่ เมียเนี่ยพี่ไม่ต้องไปหาแล้วนะ เอาแม่พี่เนี่ยมาเป็นเมียเหอะ ห่วงอะไรห่วงนะห่วงนะห่วงยิ่งกว่าหมาห่วงกระดูก
แก้ม แก้มเดี๋ยวก่อนดิแก้ม
จะรีบไปไหนล่ะ กะเลย ให้เกิดข้างถนน
นี่แม่ แม่ยังไม่จบอีกเหรอ ผมถามจริง ผมจะคุยกับใครไม่ได้เลยเหรอ คนนู้นก็ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้ แล้วตอนนี้แม่เห็นหรือยังครับว่ามันเป็นยังไงอ่ะ มันพังไปหมดแล้ว ผมว่าแม่อยู่คนเดียวไปเถอะ
ทามนี่แม่นะ
แม่ มันมาถึงจุดๆนี้แล้วเนี่ย แม่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ผมยังไม่พูดอะไรมากเลยนะแม่ เชิญแม่อยู่คนเดียวไปเลย
ทาม ทามกลับมาก่อนทาม ทาม